ครับก็สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์วันเสาร์นะครับ โทษที วันนี้วันหยุดไม่ได้ทำงานนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม สวนทุเรียนนะครับที่ ที่ปลูกปลูกไว้นะครับ ทุเรียนนะปลูกไม่เยอะประมาณ สามสิบต้นนะครับ จริงๆผมก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ต้นไหนเราตายเราก็ปลูกใหม่นะครับ เรียนรู้กับมันไปนะครับ วันนี้จะพามาดูสวนทุเรียนนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จนะครับ แล้วก็มันมีบางต้นที่ว่าผมจะเอาไว้ ลูกนะครับ แต่พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะครับ วัน ที่สองธันวาสองห้าหกหกนี้ นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศ เพราะว่า เป็นห่วงฝนตก เพราะมีบางต้นผมจะนะเอาไว้ทำสารทำลูกนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ ต้นที่ อันนี้ผมเสริมรากไว้นะครับ เสริมรากนะซื้อแบบเสริมรากมา เป็นทุเรียนหมอนทองปราจีนนะครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ตาม ภาษาคนอยากปลูกนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ดูสวยงามดีนะครับ เสริมรากมา หนึ่งราก รวมรากเดิมเขาก็ อีกหนึ่งรากเป็นสองรากนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ แตกสองแตกยอดก็ค่อนข้างดี นะครับ จริงๆผมเสริมรากไว้ในสวนนี้ก็ มีหลายต้นนะครับ มีหลายต้น แต่มาดูต้นนี้นะครับ เสริมรากไว้ก็ นะแทงออกมาแล้ว ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มดีขึ้น เพราะจริงๆเสริมรากก็ไม่ใช่ว่าจะโตทุกต้นนะครับ บางต้นผมปลูกก็ตายนะครับ ตายผมก็ปลูกใหม่นะครับ นะปลูกใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เสริมรากเหมือนกัน นะ อันนี้เสริมราก ต้นนี้ก็ ดูรากที่เสริมเขาดูจะเล็กไปหน่อย แต่ผมว่า ก็น่าจะรอดนะ ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่เกษตรกรนะครับ ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ชาวสวนนะครับ แต่ก็อยากจะปลูกนะครับ เขาบอกว่าปลูกยาก ผมก็ดูแลตามธรรมชาตินะครับ ก็ ดูทาง YouTube บ้าง ดูอะไรบ้างอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มาปรับใช้ในสวนเราได้ มีความรู้ นะครับ แต่ละต้นก็ นะ มันก็ ต้นนี้ใบค่อนข้างจะเหลือง แต่คิดว่าคงจะ เดี๋ยวคงจะเขียวนะครับ คงจะเขียว ส่วนต้นนี้ก็โตขึ้นมาแล้ว นะครับ โตขึ้นมาแล้ว ก็ต้นนี้เป็นต้นหนึ่งที่คิดว่า จะลองทำลูกดูปีนี้นะครับ อันนี้งดน้ำแล้ว เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตก นะครับ จะรอดไหมล่ะครับ ต้นก็ นะ ต้นนี้ก็สี่เกือบห้าปีแล้วนะ ต้นนี้จริงๆเขาจะตายนะครับแต่ว่าผมก็ปรับ หลายอย่างให้เขาก็รอดมาได้ ต้นนี้ก็ก็โตนะครับแต่ปีนี้ต้นนี้ยังไม่ได้ไว้ลูกนะยังไม่ได้ คิดว่าจะไว้นะครับส่วนต้นนี้นะคิดว่า ปีนี้ลองทำลูกดู นะ ก็เอาดินออกเอาอะไรออกเพื่อให้ เขาเกิดความเครียด นะแต่ว่าพอดีเมื่อคืน ฝนตกลงมาแรงมากเลยนะครับแล้วก็มีฉีดสารกระตุ้น ไปบ้าง ก็ไม่รู้จะ เป็นยังไงนะครับก็ รอดูผลอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรอบๆอันนั้นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวไกลๆนู้นก็อันนี้ก็เสริม นะเสริมราก ต้นต้นนี้เสริมรากเยอะนะครับ คือเสริมมาเนี่ยนะผมไปซื้อมาพี่คนสวนก็บอกว่าผมให้พี่เลยต้นนี้นะครับถ้าพี่ปลูกตาย นะอันนี้คือเสริมมาสามนะรวมรากเดิมเขาเป็นสี่ เป็นสี่ลูกเป็นสี่สี่รากนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็กำลังโตนะ ก็ดูเขา โตก็ น่าจะรอดนะครับต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยนะครับทุเรียนก็เพิ่ง ปลูกบ้างตัวไหนต้นไหนตายผมก็ เอามาซ่อมใหม่นะครับ อันนี้ต้นนี้ก็โตก็น่าจะ อีกปีสองปีก็น่าจะทำลูกได้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับตอนซื้อมาเป็นหมอนทอง เขาบอกหมอนทองแต่ดูจากลักษณะแล้ว <laughs> ไม่น่าจะเป็นหมอนทอง นะ ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไร นะครับ เรารอดูตอนออกลูกที นะอันนี้ก็ โตนะครับ ตอนนี้ก็ปีนี้ก็ นะ จะเอา เอาลูก นะ แต่ดูแล้วเมื่อคืนฝนตกลงมา แล้วจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ นะครับแล้วก็นู่นอีกต้นหนึ่ง ในสวนก็จะมี หลายอย่างนะครับ มีกล้วยด้วยนะมีต้นกล้วยเอามาปลูกแซมไว้ด้วย นะครับมีมะม่วงมะม่วงนี่ออกไปแล้วหลายรอบแล้ว นะครับมะม่วง มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับแต่ว่าลูกดกมาก อันนี้ก็มะละกอ นะครับแขกดำ ลูกเยอะ นะ แล้วก็มีข่านะครับ มาเสริมไว้ พาชมไปเรื่อยนะครับบางต้นก็เล็กบางต้นก็โตเพราะว่ามันเกิดจากการปลูกใหม่ นะครับพาชม นะ อันนี้ก็มะนาว ครับแต่นี่นี่นี่อะโวคาโดนะครับผมเอามาปลูกไว้จากเม็ดนะครับเพาะเม็ดมา ต้นสูงมากแล้วนะครับสามปีกว่านะ อันนี้สามปีกว่าต้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้ต้นหนึ่ง นะผมว่ามันงามดี นะ คิดว่าอีกปีสองปีหรือไม่เกินสามปีก็น่าจะเริ่มออกดอกแล้ว นะน่าเริ่มน่าจะมีลูกแต่พันธุ์อะไรผมไม่ทราบนะผมก็กินแล้วผมก็เอามาเพาะเม็ดแล้วก็มาปลูกไว้ในสวน นะครับส่วนสองต้นนี้อะโวคาโดเหมือนกันนะครับก็ เพาะเม็ดเหมือนกันนะครับมาจากเม็ด เอามาปลูกไว้นะครับในสวนมีอะไรเราก็ปลูก นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่มะนาว นี่ผมพาดูลูกมะนาวมะนาวยักษ์ มะนาวแป้นยักษ์ อันนี้ลูกยังไม่โตเท่าไหร่นะครับนี่ลูกยังไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นมะนาว ส้มโอ พอโตแล้วลูกมันจะจะใหญ่มาก อันนี้ก็มะนาวอันนี้ปลูกไว้ไม่ได้ขายนะปลูกไว้กินไปแจกญาติบ้างเวลามันมีลูก นี่ส้มโอ นะอันนี้ต้นส้มโอซื้อพันธุ์มาเนี่ยไป เขาไปซื้อมาบอกว่าเป็นส้มโอเวียดนามส้มโอเวียดนามเนี่ย พอเวลามัน ติดแล้วลูกมันจะแดงๆนะลูกมันสีแดง นะที่ผมดูตอนที่ไปซื้อที่สวนที่โคราชมานะมีอยู่สามต้นอันนี้ก็งามครับใบงามไม่ออกลูกเหมือนกัน ยังไม่ออก แล้วก็มีอินทผลัมอยู่ต้นหนึ่งจริงซื้อมาสองต้นนะครับ เพาะเยื่อมาจะแรกจะลองปลูกดู ตายไปต้นหนึ่ง ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เหลืออยู่ต้นเดียว นะครับโดยรอบสวนนะครับ ก็มีนี่ต้นลำไยปีที่แล้วก็ออกลูกไปแล้ว นะครับ อันนี้โดยรอบสวนนะครับ ตัดหญ้าออกไปแล้วก็ดูดีขึ้น นะครับที่สวนผมใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ แล้วก็เจาะ มีถังพักน้ำเอาไว้เก็บน้ำปั่น เปิดน้ำนะครับมีมอเตอร์นะครับได้ออก แล้วก็เจาะบาดาลนะครับบาดาลมีบาดาลอยู่ เพิ่งเจาะไปให้ได้ปีได้ปีหนึ่งปีหนึ่งเต็มๆแล้ว นะครับ อันนี้ก็โดยรวมแล้วก็มาดูต้นนี้ต้นหนึ่งจริงต้นนี้เขาเขาจะตายนะครับ เนี่ยต้นแม่เขาตายไปแล้ว แต่ว่า เขามีแทงนะมีแทงแทงหน่อขึ้นมา พอแทงหน่อขึ้นมาเนี่ยผมว่ารากมันเดิน นะรากมันเดินมันโตเร็วมากนะครับโตเร็วมาก อันนี้ก้านยาว นะก้านยาวปลาจีนนะครับผมจำได้เลยผมปลูกมาแล้วต้นมันตายผมเสียดายมากแต่มันไม่ตาย นะมันรอด นะก็ถือว่า น่าจะไปได้นะครับ นะ โดยรวมก็ นะประมาณนี้นะครับในสวน นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มาดูเขาทุกวันหรอกนะครับผมก็ให้แม่มาดูแล้วก็ มีคนมาช่วยนะตัดหญ้าแล้วก็ช่วย ใส่ฉีดฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ผมก็มีบ้างวันไหนว่างๆก็เข้ามาทำสวน นะครับส่วนมากจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแต่โดยส่วนมากก็จะเข้ามาเสาร์อาทิตย์ นะครับนะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าปีนี้ต้นไหนที่มันออกช่อ ออกดอกแล้วก็จะลงคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ